อยากกินโจ๊กต้มเลือดหมูเบอร์กุเตและข้าวปลาฉันหิวข้าวอยากกินอะไร ไทยอีสานหรือเหนือใต้ฉันหิวข้าวรีบจัดมา โชว์ปากสักชาม
กับข้าวเด่น เย็นนี้
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ เข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการกับข้าวเย็นนี้
กับข้าวเย็นนี ครับผม
้โอ้โหเป็นไง
ผมจักรบุ๋มเชิญยิ้ม
และผมปอนออนนิวฮะ
ครับผมวันนี้เราอยู่กันที่บ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
โอ้โห มาสุโขทัยแล้วกินอะไรดีล่ะพี่
โอ้โห สุโขทัยนะบอกได้ตามตรงเลยนะ
ยังไง
มีเมนูเด็ด ๆ เมนูดีๆ ที่เป็นเมนูพื้นถิ่นนี่เยอะแยะมากมาย
โอ้มีเพียบเลยเหรอ
อ่าใช่ดิ
มีขนาดนั้นเลย
โอ้โห นี่ของที่เราแบบนึกไม่ถึงนะ
เออ
มีเยอะมาก
คืออย่างนี้ผมอยากกินอะไรที่แบบแปลกๆแบบแปลกๆมีชื่อแบบแปลกๆอะไรเงี้ย ไม่เคยกินอยู่กรุงเทพไม่กินอะไรเงี้ย
เอาแบบแปลกจัดเลยนะ
เอาแปลก
ปกติเป็นคนชอบกินน้ำพริกไหม
ๆน้ำพริกเหรอก็
น้ำพริก
ก็กินได้กินได้
น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือกินได้
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกก็ไปกินได้
ปลาร้า
ปลาร้าก็กินได้อยู่อะ
แต่มาที่นี่วันนี้จะไม่ให้กินน้ำพริกแบบนี้
แล้วต้องกินน้ำพริกอะไร
น้ำพริกซอกไข่
มีที่ไหนพี่ก็พูดไปเรื่อยน้ำพริกซอกไข่
เอางงงงไอเด็ก
น้ำพริกอะไรน้ำพริกซอกไข่
ไอเด็กคนนี้งงไอเด็ก
นี่พี่ทะลึ่งทะลึ่งไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้ทะลึ่ง
น้ำพริกซอกไข่มาจากไหนอะ
มันเป็นอาหารที่จะต้องมากินที่นี่เท่านั้น
เฮ้ย
เพราะคนตำเขาอยู่ที่นี่แล้วเขาไม่ไปตำที่ไหน ต้องมากินที่นี่ เท่านั้น
นี่บ้านจันเนี่ยนะ
บ้านนาต้นจันทร์
บ้านหาต้นจันแหมไปเรียกบ้านจันซะนะ
ตำสดสดๆ
ตำสดสดๆกินสดสดๆอ๋อต้องกินที่นี่เลย
กินสดสดๆ ค้างคืนไม่ได้ ต้องกินที่นี่
อันน้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกซอกไข่
น้ำพริกซอกไข่
วัตถุดิบหลักๆ
ก็คือ
เป็นอะไรไปไม่ได้
นอกจากเป็ด
จ้ะแล้วก็มาร้องกาบกาบ
ไม่ใช่ไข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 ่
อีตาบ้า
เออ
ไข่ไก่
เอาไข่ไก่
เดี๋ยวไข่ไก่
แล้วทำไงอะถึงจะมีไข่ไก่อะ
ไม่ต้องไปซื้อ
ทำไมอะไม่ต้องซื้อ
ดีลิเวอรี่
Delivery
โทรปุ๊บ
โทรปุ๊บเขามาส่งปั๊บเลย
มาปั๊บเลย
อ้าวไหนลองนะ
นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้โหคุณแม่สวัสดีครับ
นี่
โอ้โห นี่ไงไข่ลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้โห
ไม่ใช่ เป็นไง
โอ้โห นี่ไงเนี่ย
ฟักทองรูปมันเริ่ม
นี่เขาเรียกฟักทอง
นอกจากฟักทอง
เรามี
พริก
พริกหนุ่ม
พริกหนุ่ม
อ่า
พริกพริกหนุ่มคืออะไรพริกหนุ่มที่เขาเอามาตำเป็นพริกหนุ่มไง
อ๋อเนี่ยที่เวลาเขาเรียกน้ำพริกหนุ่มนี่คืออันนี้
ใครโทรมาเสียงอึ๊กอึ๊ก
อันแบบจะอึกอะ
อ๋อ
มันจะอึกก็ดิ
เห็ดหูหมา
หูหนู
หูหนูจะเล็ก
งอจอ
อันนี้ใหญ่กว่าหูหมา
เออแหม
แล้วก็มีอะไรอีก
เดี๋ยวก่อนนะ มีมีมีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่
ตอนนี้ลิ้น
ลิ้นจี้ลิ้นจี้
ลิ้นจี่ขายไงฮะ
ขายขายเป็นถุง ขายถุงขาย
โล
โลละห้าสิบ
อ๋อนี่นี่โลละห้าสิบใช่ไหม
อันนี้โลหนึ่ง
อ่าโอเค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 
นี่
อ่าแต่แต่ว่าโอ้ยไม่ไม่ไม่หอมเลยนะ
โอ้โห นี่ หอมแยะ
หอมหอมแย่อาจมูกนี่นี่ปั๊บดมเข้าไปเป็นไงหอมไหม
เฮ้ย กลิ่นกลิ่นคล้ายกลิ่นคล้ายๆผักชีแต่หอมกว่า
เขาเรียกเขา เหรอเขาเรียกหอมแย่เหรอ
กลิ่นกลิ่นคล้ายๆผักชีนะ
อ๋อเรียกหอมแย่
เฮ้ยกลิ่นคล้ายๆผักชีแต่หอมกว่าแต่สิ่งที่เราต้องการ
เออ อ่า
นี่
ก็คือไอ้ที่ถือถือมาถามเขาบอกไม่ไม่เอาสักอย่าง
อันนี้อยากคุยด้วย
ไม่ไม่เอาสักอย่าง
เป็นคนคิดถึงไหมคะ
อ่ะอ่าที่จะเอาก็คือ
ไข่ไก่
ไข่ไก่
ยังอุ่นอยู่เลย
โอ้ยเพิ่งออกมาเลยนะ
เพิ่งเบ่งไง
โอ้โห
เอาเอาตะกร้าไปลองเลย
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้น
เบ่งปุ๊บลองมาปั๊บ
อันนี้ดูนี่เท่าไหร่อ่ะ
นี่ เท่าไหร่แม่
เท่าไหร่จ๊ะแม่ฮะ
ร้อยหนึ่งเหรอ แพงไป้แม่แพงไป
โอ ยแพงไปก็ โอ้ไข่ไก่ เดี๋ยวเขาบอกว่าช่วงนี้ไข่ไก่แพงไงเออช่วงนี้ไข่ไก่แพงโอ้ย
เอาไปสี่สิบบาทพอ
สี่สิบได้ไหม
สี่สิบแม่นะ
สี่สิบนะแม่นะ
แม่ก็ชอบหยอก
แม่เขาน่ารักก็โถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะก่อนนะก่อนนะก่อนแม่เขยาแม่เขยาสี่สิบบาท
เอาโอเค สี่สิบนะแม่นะ โอเคขอบคุณครับ
โอเคโอเคไปไปไปขอบคุณมากครับแม่ เดี๋ยวเอาไข่ไก่ไปทำเมนูน้ำพริกซอกไข่
น้ำพริกซอกไข่
ขอบคุณแม่มากครับผม เดี๋ยวไปทำข้างใน
เอาคุณแม่ขอบคุณฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับไปไปเฮ้ย อันนี้หอมอันนี้หอม
อย่าไปขโมยอย่างนั้น
โอเค
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้ ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้
กับข้าวเย็นนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อเช้าเนี่ยนะ
โอ้โห
ไปเดินตลาดกันมา ผมเนี่ยนะ ไปเฟ้น ไปเน้น ไปหาวัตถุดิบที่มันมีความยาก มันมีความเป็น unique
อืม
มันมีความแบบ โอ้ยมันมันมันไม่สามารถหาที่อื่นได้เนี่ย
โอ้
จนผมสามารถหาวัตถุดิบตัวนี้มาได้ นั่นก็คือ
ไข่นั่นเองครับ โอ้ยมันหายากตรงไหนเนี่ย
หาร้านยากไง
เอามันหาร้านยาก
ไอ้ไข่นะหาไม่ยาก
เออ
แต่เมนูที่เป็นไข่เนี่ยเด
ทำไมฮะ
มันมีความยาก
เออ
มันมีความพิเศษ มันมันดูเหมือนจะไม่ยากนะแต่มันมีความยาก
ตรงไหน เออ
เพราะว่าต้องมากินที่บ้านนาต้นจันทร์เท่านั้น
โอ้โหแต่ตอนนี้นี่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 คุณแม
สวัส่ดีคุณแม่ก่อน
คุณแม่คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่จ๋าแม่จ๋า
ค่ะ
คุณแม่
แม่ชื่ออะไรจ๊ะแม่
ชื่อแม่เสงี่ยมแสวงลาภ
อ๋อ เรียกสั้น
เนี่ย
ๆว่า
แม่เงียม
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 ครับ
อุ้ย
แม่เงียมเนี่ยนะครับ
ก็
จะเป็นคนรังสรรค์เมนูที่เกี่ยวกับไข่เนี่ยให้พวกเรากิน
อืม
ค่ะ
มันคืออะไรนะครับทำไข่
แม่จ๋าเมนูที่จะทำให้กินเป็นเมนูอะไร
เมนูจะทำวันนี้คือ น้ำพริกซอกไข่
อุ้ย น้ำเฮ้ย
อุ้ย
คุณมันไม่ใช่อย่างนั้นซอกไข่นี่คือ
แม่มันจะ
ซอกนี่คำแปลว่าอะไรฮะ ซอกไข่
ซอกแปลว่าตำ
ซอกแปลว่าตำ
อืม
อ๋อ
เออ ซอกไข่ตำไข่
ซอกแปลว่า ผมก็คิดมากเลยน้ำพริกอะไรจะไปเปรี้ยวๆขนาดนั้นเออ
แหมเราไปจะคิดอะไรเนี่ย เอ
ม
น้ำพริกซอกไข่
เนี่ยมันมีนะ
มีอะไรฮะ
มีมีกระเทียม
อ่า
อืม
เกลือ
เกลือ
เออ
น้ำปลา
ครับ
อ่า
น้ำมะนาว
เออ
อ่า
พริก
ครับ
แล้วก็สำคัญคือไข่
ไข่
ไข่
ต้ม
ไข่เอาแล้วแล้วถ้าเป็นไข่ไข่แบบนี้ได้ไหม
แม่ทำทำให้ดู
ไข่เอาได้เอามาต้มก่อน
ต้องต้มก่อน
ต้มก่อน อันนี้นะ
แม่
โอเค
แม่มีดอยู่ใกล้ๆแม่ สามารถเฉือนหน้าได้เลยแม่จ๋า
อ่า วิธีวิธีทำลูก
เอายังไงยังไง
ทำเลยแม่จ๋า
ใส่กระเทียมนะ ใส่กระเทียมเยอะๆ
ใส่เยอะ
เออเหมือนกับเราทำน้ำจิ้มอ่ะ
ๆ อ่
ให้หนูลอง
ถ้า
า
ให้หนูลองตำได้ไหมแม่
เอ้า
เอาได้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 เอาใส่กระเทียมเสร็จปุ๊บ
ได้เลย นะ เออใส่กระเทียม
โอ้ตำเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตำน้ำพริกทั้งทีเสียงตำถี่เสียงทุ่งพอตำละเอียดแล้วก็นะ เอา
อ่าตำละเอียดแล้วปั๊บใส่อะไรแม่
ใส่ ใส่พริก
ใส่พริกพริกป่นนะ
พริกป่นก็ได้พริกเม็ดก็ได้พริกป่นสะดวกด
อีืมพริกป่นสะดวกดี
อ้าว กระเทียมเสร็จใส่พริก
แล้วก็
อันนี้อะไรฮะ น้ำตาล
เกลือ
เอาเกลือ
อ่า
แหมแล้วใส่
เกลือ
ตำ
น้ำตาลได้ไหม
แล้วก็ตำเหรอแม่
น้ำตาลไม่ใส่เออ
น้ำตาลไม่ใส่
ตำเหรอ
อ่าเออโอ้เก่งจังเลย
แม่ไม่ธรรมดาแม่
โอ้โห
อืม
ดี ดีนะครกมันอยู่แถวๆนู้นนี่มันอยู่แถวๆนี้นี่ โอ้โหตำไม่ได้เลย
โอ้โห
โอ้แม่แม่ถือมีดแล้วนะ
นี่เสร็จแล้วก็ นี่แหละนะ ไข่เนี่ย
ครับ
ไข่เนี่ย ซอก ซอกไปว่าตำ
เออ
ซอกแปลว่าตับแป๊บนึงแม่เออโอเค
เออน้ำพริกซอกไข่
ครับ
ปั๊บ
น้ำพริกซอกไข่
อย่างนี้นะ
อุ้ยแล้วเอาเอาไข่ไปตำงั้นเลยเหรอ
อืม เอาจ้า
อ๋อเหรอ
เออ
บดบดมันก็เละเลยใช่ไหมน่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เอาละเอียดไหมแม่
อืมซอก ซอก ซอกซอก
อ๋ออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ๋อ
อืม
นี่มันเขาเรียกซอกซอก
อ่าซอก
อ๋อ
ซอก
ซอก ซอก
เหมือนเป็นการบดเนี่ยนะแม่เนาะ
เออ นั่นแหละ
เออให้มัน
ซอก
อุ้ย
ซอก
อ๋อ
อืมน้ำพริกซอกไข่
อ่าน้ำพริกซอกไข่นะ
ซอก
ผมรู้แล้วทำไมแม่ไม่ให้ตำเพราะว่าถ้าตำมันจะละเอียด
ทำไมอ่ะ
แต่การทะ
เขา
เอ
แยงทะแยงเงี้ย
เออเรียกเรียก
อ
อ่า
ซอกซอกซอกไง
ซอกไข่
ซอกมันจะมี texture ของความเป็นไข่ขาวไง
อ่า
อ๋อเหรอ
แล้วน้ำพริกซอกไข่เนี่ยนะจะบอกให้
เออ ครับ
ทำไมฮะ
ต้องมากินที่นี่
เอ้า
เพราะว่าใส่ทำแล้วใส่กล่องขายนะแรมวันแรมคืนไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ต้องกินสด
อ๋อ
สดสด
สด
เอ้ย
อืม
ถ้าสองชั่วโมงขึ้นไปสามชั่วโมงขึ้นไป ไข่มันอืดมันไม่อร่อย
อ่
เอาเห
ต้อง
า
รอ
กินสดสดแล้วก็ต้องมากินที่นี่
นี
นี่
่
ที่นี่คือ
บ้านนาต้นจันทร์
เอ้
อ้าว
ยฝีมือใครฝีมือใคร
ฝีมือแม่เงียม
นี่
นี่แหม
ทีเด็ดทีเด็ด
เอานะ
ไม่เบา
เอา
แน่เรื่อง
แม่คนนี้ไม่เบาแม่คนนี้ไม่เบา
เอา
เรื่องการอวยตัวเองก็ก็ได้อยู่นะแม่นะเออ
เอาตัก ตักใส่
โอเค
แหม
ทำง่ายแต่อร่อย
อ
อ่
อื่
า
า
ม
คือการตำใครก็จำได้แต่รสมือการปรุงเนี่ย
เออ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 
ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะทำได้
ถูกต้องถูกต้อง
เอามันต้องเป็นใครอ่ะ
ต้องเป็นคุณเสงี่ยมเท่านั้น
ว้าย
คุณเสงี่ยม อืม
แสวงลาภ
เอาแต่แต่แต่ต้องไม่ได้เสงี่ยมอื่นไม่ได้
อืม
ต้องเสงี่ยมอะไรนะ
แสวงลาภ
แสวงลาบด้วยแม่
กลัวเขาไม่รู้นามสกุล
เอา
เออ
เสงี่ยมแสวงลาบนะเอา
แสวงแต่โชคแต่ลาภ
เอาแสวงแต่โชคแต่ลาบด้วยเออ
กลัวนามสกุลไม่มีชื่อเสียง
เออ
เอ้ยไม่ได้แสวงโชคแสวงลาบเอา
อ่าทีนี้ทีนี้
แม่นี่นะ อ่ะ
ทีนี้น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาเหรอ
น้ำปลาได้
น้ำปลา
อุ้ยอุ้ย
ตวงไหมแม่
อย่าอย่าบอกนะใส่หมดนะ
น้ำปลาเอาสัก
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
เออ
หนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเอาใส่ไป
เออ แล้วก็น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว นี่
พืบเขาให้
น้ำมะนาวก็หนึ่งช้อนโต๊ะ
ป้าบ
สัดส่วนเท่ากันนะ
แล้วก็ คนคน
คน
คนแล้วก็ใส่หอมแดงหอมแดง
เอาใส่หอมแดงด้วยเหรอ
เออ หอมแดงเนี่ยนะ หอมแดงซอย
อ๋อ
อืม
อ่า
ใส่ไปด้วยโอ้ง่ายๆนะแม่มันเกิดขึ้นได้ไงน้ำพริกตัวเนี้ยแม่
ใส่ไปด้วย น้ำพริกตัวนี้มันเกิดขึ้นมาจาก กระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
อืม
เขามาเยี่ยมแม่บ้าน
อืม
ทีนี้ก็ตำพริก
อืม
ต้มผัก
อืม
ทีนี้ท่านผอวิมรุ่งกุฎกระทรวงอุตสาหกรรมนะเขาบอก น้ำพริกอะไรเนี่ย
เออ
อร่อยจัง
อ่า
เออ
เราก็บอกว่า น้ำพริกไม่ได้มีชื่อ น้ำ
เอา
อ่า
พริกซอกไข่
อ๋อ
อ๋อ
เออ ไม่มีชื่อ
แต่จริง ๆ มันเป็นอาหารแต่ดั้งแต่เดิมของครอบครัวแม่
แต่ดั้งแต่เดิม
ของครอบครัวหรือว่าของคนแถวนี้
อ๋อ
ของของคนท้องถิ่นนี้
ครับ
อ๋อ
ทีนี้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะปรุงเรียบร้อยแล้วนะ
ครับแม่
เอาเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้คือเสร็จแล้ว
แล้วก็แต่งแต่งทำดีๆ
แตงอ่ะ
แล้วก็แต่ง
ได้ได้อ่ะสมมุติว่า
เอาแต่งเอาไข่ไข่นะ
เอาไข่อ่าฮะ
ปึ๊บลงไป
เผื่อว่าคนไหนที่กินเผ็ดไม่ได้
ครับ
ก็ตักไข่กินไปด้วย
อ๋
เอ
อ๋อ ก็จะ
อ
อ
ช่วยช่วยแบบว่าลด
ช่วยลดความเผ็ด
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
เพราะไอ้สีสันเนี่ยมันมาจากพริกส่วนหนึ่ง
จ้า
นะครับมันมาจากพริกที่มันเป็นพริกป่นน่ะ
เออเออ
จ้า
เฮ้ย
นะครับ
แล้วก็ อ่า เอาไข่เนี่ย คนไหนที่กินเผ็ดไม่ไหวเอาตักไข่กินปนไปด้วย
กินได้
เออ
อ่า กินนะกินอ่ากินนะไข่ไป
เนี่ยนะ
นี่
เนี่ยเนี่ยน้ำพริกซอกไข่
น้ำพริกซอกไข่
นี่ไง
ที่ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อย แล้วต้องกิน
เดี๋ยวนั้นเลย
ที่นี่เดี๋ยวนั้น
เออ
ค้างคืนไม่ได้
ทิ้ง ทั้งคืนไม่ได้ เขาเรียกว่ามันจะไม่อร่อยมันจะเซ็ง
ขอบคุณคุณแม่ครับที่แม่แนะนำเมนูเด็ดๆนั่นก็คือ
น้ำพริกซอกไข่
นี่
น้ำพริกซอกไข่ แต่เนี่ย
หากินที่ไหนนั่นก็คือหากินที่
บ้านนาต้นจันทร์
อ่ากับข้าวเย็นนี้คราวหน้านะครับ
ไหม
เราจะทำเมนูอะไร วัตถุดิบจะเป็นแบบไหน อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ ในรายการกับข้าวเย็นนี้นะจ๊ะ ขอบคุณคุณแม่นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ยกโขยงกับข้าวเย็นนี้